จืดเดี๋ยวแน่โอเคครับอยู่กับผมพิสโตะคุงนะครับอยู่ในเกม Nova
เราดับ เพราะว่า
โอเคนะ
ว่าหนูหนูว่า
เออ
ว่า
No แปลว่าไม่ว่าแปลว่าว่า
ว่าจัง
คล้ายๆด่า ไม่ว่านะไม่ว่าไม่ว่าอย่ามาว่ากันดื้อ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 
เอาว่า ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ
ดื้อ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 
ตื้อโอ้ยเจ็บเจ็บ
พี่ขอนั่งในนี้มั่ง
ไม่
ออกก่อนแป๊บหนึ่ง
ไฟ ติง ไฟติง
แว ตก พี่
เฮ้ยเกมนี้ดีกว่าเกมมันนั้นเนาะ
ใช่ดีกว่า
ใช่ อ้าวรออายุ
สิบเจ็ด เพศผู้
ชาย
เพศเมีย
เฮ้ผู้ชาย
อ่ะอันนี้พี่กดเพศผู้หญิงให้
โอ้โห
โอ้ยไอ้เมื่อกี้ผู้หญิงนี่ว่ะโอ้ย no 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 no
โนโน
หลอกเด็ก
โน
เยเลน่า
พี่แมน
ก็รอดิ
อ้าว
สวัสดีครับ
แต่อุ้มเป็นผู้หญิงไม่บ้า
ข้าหมวดสอนเล่นนะฮะเพราะผมเคยเล่นแล้ว นะ แต่เคยเล่นแล้วแต่ไม่ได้แค่นะตอนเล่นแรกๆโคตรเสียวเลยอ่ะ นี่ไง
เสียวอะไร
มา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 ชนะแล้ว
เสียวอะไรอ่ะ
ไม่เสียวคิดว่ามันจะมีพวกเอเลี่ยนปีศาจอ่ะ
เหรอ
อืมแต่ตามจริงเราไม่ใช่เว้ย
โอ้ย
เพราะเห็นมันมีคนตายอะแต่ไม่ใช่มันเป็นนี่ไงพวกพวกเนี้ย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 นี่นี่นี่ยิงขายิงขายิงขาเดี๋ยวเล็งหำเล็งหำ ปุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ยิงอุ้ยโดนยิงโดนยิง ตี ตีได้นะสุดท้ายแฟนสวย
โอ้ยทำไมเราต้องมาเป็นผู้หญิง
ผู้ชาย
อะไรเนี่ย ขึ้นอย่างไร พี่แม่นู้นจะพี่แม่อยู่ตรงไหนอ่ะ พี่แม่มันคือ
ไม่มันยังไม่ได้เริ่มเล่นออนไลน์
ต้นเล่นไง
มันมันแบบ เป็นแค่ด่านเริ่มต้นมันแค่บอกสอนเล่นก่อน
อุ้ยเป็นคนตาย
นั่นอุ้ยอุ้ย
คนน่ากลัว
อุ้ยไปแล้วจังหวะนี้วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้ย
อุ้ยหาแทบตายไปโถ
เด้งหำเด้งหำ
อุ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราเจอเพื่อนเราเจอเพื่อนเรา
นู่นเจอเพื่อนแล้วเพื่อนตาย
เป้าหมาย มันไม่ยิงเรา มันยิงเพื่อนอย่างเดียว
ไปแล้ว ไปเรียกว่า
จังหวะนี้ยิง
นี่ นี่นี่ นี่
Raider เอ้ย ไอตัวสีแดงตัวร้ายที่น้องคุณเห็นน่ะมันเป็นพวก Raider
เดี๋ยว
ใช่
อะไรแกตีบอลเลย
อุ้ย Raider ออกอีกแล้ว Raider Raider โอเค สังหารสิบครั้งเว้ย
อืม
รัวๆเลย เข้าเป้าหมายด่วน
เฮ้ยเฮ้ยยะเฮ้ย ยา
ไปก่อนนะทุกคน
ยา
เฝ้าเขตนี้ไว้ให้ด้วย มันสามารถเปลี่ยนปืนได้นะ
เฮ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อน
อุ้ย Raider เอ้ย
เพื่อน มาช่วยแล้วนี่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 ไปดูแล้วนะ
อุ้ยเพื่อนอยู่ตรงนี้เต็มเลย
มันอยู่ตรงนี้มันก็เต็มเลย นี่เลย
อีพวก Raider เอ้ย โอ้ยเหี้ยตอนกิ้งแม่งตายเลย อุ้ยพี่เจอบอส Raider แล้ว
ยังไม่เจอเลย
มันชื่ออะไรวะ มันชื่อผู้บุกรุกเว้ย พี่เจอผู้บุกรุกแล้ว มันปล่อยยาพิษ มันปล่อยพิษ
โอ้ยยังยัง พี่แมวมันคืออะไรอ่ะ
เก็บกระสุน
พี่แมวมันคืออะไรอ่ะ
อืม กระสุนหมดไงเปลี่ยนปืนดิ
เออ
ไม่รู้อ่ะ
เออ แค่นั้นจับไม่ได้เลย
ยิงมัน โอ้ยยิงไม่ทัน
เออ
ดำเนินการต่อจังหวะนี้ชนะแล้ว
เล่นยังไง
เปิดกล่องเลย
เล่นไม่เป็น
เออ ไม่หมุน เป้าหมาย เออ ได้แล้ว นี่แพ็กรางวัล อุ้ย ใบเขียว อุ้ย ได้ปืนใหม่ด้วยสุดยอด ได้บูม ได้ปืนบูมและ
อ้าวพี่แมนทำไมคุณไปไม่ได้อ่ะ
แลมด้า อุ้ย อัฟฟิลอน
โอ้มันยังไม่หมด
ยิง
ต้องหูปืนนี่แรง
นัดเดียวตาย
ปืนนี่แรง
นัดเดียวตาย
เอาเพื่อไม่ตามมามา